บุษราคัมเฉดสีที่สวยควรเป็นแบบไหนนะคะสำหรับบุษราคัมเฉดสีที่สวยเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ที่เป็นที่นิยมกันเลยก็จะมี สีบุตรน้ำทองนะคะ แล้วก็บุตรแม่โขงนะคะ บุตรน้ำทองลักษณะของสีเขาก็คือจะมีสีออกเหลืองทองนะคะ จะมีความสว่างของสีเหลืองเห็นเด่นชัดนะคะ แล้วก็จะไม่มีสีอื่นมาปน เช่น สีออกเขียวๆ หรือว่าสีออกดำๆมาปนนะคะ สียิ่งเหลืองแล้วก็ทองชัดเนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างสูงค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่มีราคาสูงเหมือนกันนะคะ ก็จะเรียกว่าบุตรแม่โขงนะคะ สีก็จะคล้ายๆกับ สีของแสงแดดยามเย็นนะคะ สีจะคล้ายๆของเหล้าแม่โขงอะไรแบบนี้ค่ะ สีนี้ก็จะเป็นสีที่มีราคาแพงเหมือนกันค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะสองสีนี้จะมีราคาแพงได้ก็ต่อเมื่อจะมีประกายที่สวยงามด้วยค่ะ นอกจากเรื่องสีแล้วเราก็จะต้องพิจารณาเรื่องประกายของเขาด้วยนะคะ เพราะว่าบางเม็ดเนี่ยก็จะมีความค่อนข้างขุ่นหรือเนื้อที่ไม่ค่อยใสด้วย แล้วก็ประกายไม่ค่อยเล่นไฟเยอะ แบบนี้ก็จะราคาลดลงมาได้ค่ะ สีที่สวยเด่นชัด ไม่มีสีดำ ไม่มีสีเขียว สีอื่นๆมาปน แล้วก็มีประกายที่สวยงาม แล้วก็เล่นไฟดีนะคะ แล้วก็ไม่มี มลทินหรือว่า inclusion ด้านในเนี่ย ก็จะทำให้อัญมณีบุษราคัมเม็ดนั้นยิ่งมีราคาแพงมากขึ้นค่ะ